เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะมา ไอ ดี เด็กเนาะอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับ ซึ่งไปซื้อมานะครับถัดจากคีเมล่ามืดนะก็ ทีแรกว่าจะไปเติมแพ็คแล้วแบบ ยังไม่เติมดีกว่านะ เนื่องจากว่าเรายังเปิดไม่ได้ห้าดาวแสงมืดนะครับ ไอ ดี นี้ก็จะมีนี่อวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวว่าจะเอามา stream คืนนี้นะ ไอ ดี นี้ก็มีน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ โตกว่า ไอ ดี ที่แล้วเนาะก็มี ดี เค แสงนะครับเออเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราไปลงด่านในนี้กันก่อนนะ ไปลงเจ้าส่วน dungeon กิจกรรมนะครับของคุกการคิงดอมเนาะ ก็ข้อมูล dungeon นะครับเหมือนเดิมนะถ้าอยากได้สามดาวนะก็ติ๊กสองอันนะครับอ่ะเราไปติ๊กกันเลยแล้วกันเนาะในส่วนของเคลียร์บอสที่มี skill นะครับติดตัว แล้วก็นะครับเคลียร์บอสที่ใช้ skill ติดตัวสองอันก็คือไอ้ skill นะครับเนี่ยข้อมูล dungeon เนาะเนี่ยนะครับ ก็คือต้องตีแปด แปด turn เนาะเดี๋ยวถ้าใครเด็กมากๆนะครับ อาจจะต้อง ลองติ๊ก อ่าลองติ๊กอันนี้ออกนะแปด turn จะได้ไม่ต้องทำลายโล่จะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ข้อมูลนะครับในส่วนของทีมกลยุทธ์สามารถดูได้ตรงนี้นะครับผมก็คลิปที่แล้วผมลงไปเนาะส่วนใหญ่นะครับใครมีจากจากบูมน้ำก็ใช้จากบูมน้ำนะมันค่อนข้างง่ายนะครับผม หรือทีมอื่นๆเนาะ ถ้าผมลงคลิปไปแล้วนะครับทีมมันดันไปตรงกับใครยังไงเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าผมไปของใครมาผมก็จะให้เครดิตอยู่แล้วนะอย่างเช่นตอนเอาของพี่ฮงมาหรือพี่แซนเนี่ยนะผมก็จะเอ็นเครดิตให้ทุกครั้งนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองเป็นทีม เป็นทีมอินุนะเป็นทีมหมาหมู่นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะทำอินุน้ำแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวไปลองให้ดูเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมได้ อันเนี้ยผมไปเอามาจากคุณพานุพงศ์นะครับแต่คุณพานุพงศ์ไปเอาของใครมาจริงผมไม่รู้นะผมให้เครดิตคุณพานุพงศ์นะครับเพราะว่าคุณพานุพงศ์อ่ะมามาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วผมเนาะว่าเฮ้ยพี่เนี่ยทีมเนี้ย ง่ายมากนะครับเออผมก็เลยเอาของคุณพานุพงศ์มานะถ้าเกิดไปตรงกับใครต้นฉบับที่คุณพานุพงศ์เขาใช้หรือเขาคิดเองเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมมาจากคุณพานุพงศ์นะ อ่าอินุน้ำเนาะพยายามมาตัวที่แม่นเยอะๆนะครับอ่าตัวนี้แม่นเยอะนะแล้วก็ อินุไฟอินุมืดนะครับอินุไฟฟานนะครับ อินุมืดอยู่ไหนเนี่ยคนเยอะจัดนะไม่ได้เก็บเข้าคลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทีมอันนี้ค่อนข้างไอดีไม่โตมากนะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวเราจะลองเป็นทีมสามอินุนะครับก็คือมีฟานอ่ะดูฟานลุ้นฟานก่อนนะอันนี้ไอดีก็พอพอเล่นได้อยู่นะเออเริ่มฟาร์มสามหัวไหวหินเสริมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ rune ไม่ค่อยมี นะเนื่องจากผมคัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวฟาร์มใหม่แล้วก็อินุเนาะ อินุนะครับเอออินุที่ def ถึงเนาะแล้วก็อินุไฟนะครับอินุไฟอันเนี้ยที่ผมใส่วิวเพราะว่าผมเอาลงมังกรสามหัวนะครับถ้าเกิดไม่ไม่นั่นอาจจะไม่ต้องวิวก็ได้เนาะแล้วก็ไลลี่ไลลี่ผม skill ไม่เต็มนะครับผมไม่ฟิลนะผมรอดิวมอนกินเรื่อยๆนะครับแล้วก็อินุมืดนะครับผมอินุมืดจะเป็นเลดเบดก็ได้นะเอ่อโทสะโทสะดาบหรือว่าจะเป็นพิฆาตดาบก็ได้นะครับแต่นี่ผมลงมังกรสามหัวผมก็เลยเอามาด้วยเนาะติ๊กสองอันครับผม นะครับแล้วเดี๋ยวไป auto เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมขออนุญาตแคปรูปภาพบอร์ดนิดนึงนะฮะ ทำปกกันใหม่ อ่าเพื่อความเท่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปตีกันเลยทุกคน อ่ะกด auto ไปเลยครับอ่ะลองดูนะว่า เอ ไอ ฉลาดหรือเปล่านะ อ่าหลักการง่ายๆนะครับถ้าใครมีแพนด้าไฟก็แพนด้าไฟมาก็ได้มันมีเกาะแตกมี debuff เยอะตีหลายฮิตแล้วก็สามารถ skill สองเนี่ยล้าง debuff ให้เพื่อนได้เนาะ หรือใครจะเอาทีมนี้ก็ได้นะครับอ่าทีมที่พยายามมีวิวเยอะทุกคนนะครับ ทีมที่มีปีกอาจจะเป็นลูลูก็ได้นะมีปีกนะครับอันนี้ก็มีปีกเนาะ มีทั้งฟานนะครับแล้วก็ทั้งไลลี่นะครับ มันจะเจ็บตรง buff แดงนะถ้าเกิดเราเกาะไม่แตกเนี่ยเราก็ไม่ตายนะเพื่อนๆนะเนี่ยเราก็ฮิวกลางปีกไป แต่ไลลี่ผมไม่เต็มนะเดี๋ยวลองดูไหวหรือเปล่านะครับเมื่อเช้าเล่นตั้งนานนะครับ นี่ก็ใช้ทีมแบบนี้กันได้ด้วยเหรอ <laughs> อันนี้เหลือสองรอบนะครับเหลือสองรอบ อันนี้กลางถูกจังหวะมากนะ <laughs> โอ้โหถูกจังหวะอะไรโดน stun ไปสองนะครับอันนี้ต้องรอลุกขึ้นมาเองนะ โอ้ยเจ็บทุกคน ตายไหมเนี่ย อ่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะอาจจะไม่เร็วเท่าคลิปเมื่อเช้านะครับ เนื่องจากเรากด auto ด้วยแล้วก็ทีมเนี่ยนะครับ เนื่องจาก rune เนี่ยมันไม่ได้แน่นเหมือนไอดีเมื่อเช้าเนาะ เนี่ยโทเทมดีมากนะครับเพื่อนๆ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ก็มันจะดีกว่านี้นะเวลาอินุใส่ อี เอ็กซ์ นะครับมันจะลากเพื่อนแล้วก็ตีขน ตีรัวๆเออค่อนข้างดีกว่านี้นะแต่ก็อันนี้ก็ได้นะครับใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก บางคนแบบบ้านเด็กไงนะเออจะมี rune เปลี่ยนได้ไงเยอะแยะนะครับ บางทีเราก็ต้องจำกัด rune เนาะเอ่อมอนตัวเดียวนะครับใส่ rune แบบเซตที่แบบจำกัดเพื่อที่จะลงได้หลายๆดันนะครับผม ถ้าเป็นไอดีโตเนี่ยโอ้ปั้นหลายตัวหยิบตัวนู้นตัวนี้มาใช้ได้สบายนะอ่ะอีก wave หนึ่งนะ wave สุดท้ายแล้วนะ อ่ะเมื่อกี้โต้ไหมตีมาก็โต้กลับไปทีนึงนะครับอ่ะแล้วก็ฮิวเข้าไปพยายามเอาตัวฮิวสักสองตัวกำลังดีเพื่อนๆหรือใครจะฮิวสามก็ได้นะแต่ว่าฮิวสาม damage ก็จะไม่มีเนาะมันจะเสียเวลาเสีย turn order ในการทำลายเกาะบอสไปแปด turn นะครับฉะนั้นเนี่ย ใช้สัก ใช้สักหน่อยนะใช้สักสามตัวเนี่ยกำลังดีนะครับ อ่าตัวฮิวสองตัวเนาะ damage สักสามตัวที่เป็นอินุเนี่ยกำลังดีนะ เพราะอินุมันมีลากอะเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะช่วยกันได้เยอะนะครับ อ่ะเหลือใกล้จบแล้วทุกคนนะครับก็จะนานๆหน่อยนะเพราะมีการ auto นะครับแล้วก็ damage ตัว damage มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เมื่อเช้านี้เสียวๆเหมือนกันนะไอดีผมเป็นไอดีฟานนะครับฟานมาอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้มีไลลี่ด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยทุกคนนะครับผ่านแล้วนะครับผม มังกรหนีไปแล้วนะก็เอาของมาให้เรานะครับเราก็จะได้อะไรบ้าง ลุ้น rune อ่ะเออ rune จะสวยไหมไอดีเนี่ยเมื่อเช้าไอดีหลัก rune โคตรโคตรกากเลยทุกคนเออไอดีไอดีลองก็กากอีกโอ้ปวดหัว ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะก็ได้ของรางวัลไปแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ